อัปเดต 70 part 3ทุกคนซึ่งมีวันวาเลนไทน์เข้ามาด้วยนะ เอ้ยนะครับเดี๋ยวมาดูร้านค้าข้างหลังก่อนสำหรับวันวาเลนไทน์นี่ครับก็จะมี 4 ตัวนะเป็นลำโพงเฮ้ยเป็นผู้หญิงหมดแน่นอนนะคิวปิกก็คือเป็นแบบตัวละครผู้หญิงหมดเลยอ่ะเอ้ยน่าสนใจมากครับผมแต่ว่าตัวนี้นี่คือโคตรตึงครับเฮ้ยตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะฮิวบ้านได้ด้วยนะทุกคน damage 20,000นะครับแล้วก็มีระยะเนี่ยการ stun นะครับคอยรักษา stun ได้ด้วยนะและตัวของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะวางได้แค่2นะทุกคนคือเขาทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยครับตัวนี้คือแบบน่าจะ very good นะแต่ว่า 0.5% โอ้โหน่าจะตึงครับ DPS แบบ 20,000 ตัวนี้ต้องมีแล้วเพราะว่าน่าจะช่วยทีมได้เยอะครับแล้วก็คิวปิดนะทุกคนคิวปิดนี่คือ damage 9,000 เลยนะตี1วีครับน่าจะตีเดี่ยวอันนี้ก็ตัวผลิตเงินฟาร์ม ไว้แบบสวนกุหลาบอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้มีด่านอีเวนต์มาให้นะทุกคนก็คือสำหรับการที่จะได้หัวใจเนี่ยคือเราเล่นด่านไหนก็ได้นะครับยิ่งด่านเนี่ยมีความยากเราก็จะยิ่งได้หัวใจเยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นแบบ Nightmare อะไรเงี้ยก็ได้เยอะสุดแต่ว่าครับโหมดไม่มีสิ้นสุดเนี่ยเขาก็ได้หัวใจนะได้ทุกๆ1 wave อะไรเงี้ยหรือแบบบอสอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่าอันไหนมันจะได้หัวใจเยอะกว่ากันนะสำหรับโหมดไม่สิ้นสุดกับ โหมด Nightmare เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูละกันแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับทุกคนมีตัว legend เข้ามาด้วยนี่ครับเป็นทีวีลำโพงนะอันนี้ออกมาตอนล่าสุดเลยนะครับเป็นทีวีที่มีลำโพงอ่ะทุกคนก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นทุกคน damage 600อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปเล่นโหมด Nightmare ก่อนนะทุกคนผมอยากจะรู้ว่าถ้าเล่นโหมด Nightmare เนี่ยเขาจะแบบได้หัวใจเท่าไหร่นะครับถ้าเราชนะมาแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปเล่นโหมดไม่มีสิ้นสุดให้ดูด้วยนะครับแต่นี้น่าจะแบบใช้เวลานิดนึงแหละทุกคน <laughs> โอเคขอเล่น Toilet HQ ละกันมาแล้วผมร้าน Starbucks Store ร้าน gift game pass map ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเติม Robux หรือจะ AFK ฟาร์มเงิน map Toilet เราก็มีและยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปซื้อกันนะคะได้ที่ร้าน Starbucks Store โอเคเดี๋ยวลองวางดูทุกคนนะครับผมจะเรียกตัวนี้ว่า Speaker TV แล้วกันนะ Speaker TV Man มาโอเควางเลยครับค่าเริ่มต้นเนี่ยวาง500นะครับอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยคือ 1,000 เลยนะทุกคนก็แพงไหมก็น่าจะพอได้อยู่นะแต่บวก damage มา400หรอระยะบวกมา8นะครับ cooldown ก็ 0.5 ผมไม่ได้เล่น Legend นานมากเลยทุกคนไม่รู้ว่าจะยังไงดีครับ อัพก่อนเฮ้ยมาแล้วว่ามี2วงนะทุกคนก็คือจะเป็นลำโพงแล้วก็เป็นแสงจากทีวีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปครับโอ้โหใช้เงิน 2,500 เลยเหรอแต่ไม่ใช่ปัญหาครับแต่ตัวเขาไม่มีเกราะนะ แต่ผมชอบโมเดลเขานะครับดูเท่ดี โอเคต้องรอก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มเงินสักครู่หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเราเตรียมอัปเกรดต่อไปทุกคนอัปเกรดต่อไปเลเวล3ครับซึ่งจะบวก damage มาแค่100เดียวเองแล้วก็เพิ่มระยะ5หน่วยนะครับแล้วก็ลด cooldown 0.3 ลองอัพดู ตีไวนะทุกคนอ้าวมีแค่3เลเวลหรอ อ๋อก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ด้วยความที่ว่ามีทั้งแสงแล้วก็ลำโพงนะทุกคนตระกูล Legend นะขอดูกันได้ป่ะระเบิดโอ้รออะไรอ่ะแสงดับเลย ไม่มีเกาะนะทุกคนเพียวๆเลยครับเฮ้ยทุกคนบนผมเห็นนี่ครับมอนใหม่นี่เป็นตะลุงนะ <laughs> ตะลุงเลเซอร์ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง wave 49 แล้วทุกคน เดี๋ยวดูซิว่าผมเนี่ยจะได้หัวใจเท่าไหร่จากด่าน Nightmare ครับ อีกนิดนึงทุกคนอีก wave หนึ่ง โอเค โอ้โห สำหรับหัวใจนะทุกคน wave หนึ่งก็คือ 1 ดวงเหรอ นะครับ ถ้าชนะโหมด Nightmare เนี่ยก็คือได้ 40 นะครับ รวมเป็น 90 ได้อย่างน้อยอ่ะ เดี๋ยวครั้งนี้นะผมจะลองไปเล่นโหมดไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าจะแบบ wave ละ1ดวงเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าบอสเนี่ยเขาจะให้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ถึงบอสละกันนะทุกคน เอาสัก1ตัวครับ อยากรู้ว่าจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองฆ่าบอสนะทุกคน แล้วก็ปล่อยให้มอนเนี่ยวิ่งเข้าบ้านไปเลยนะ ผมอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยจะให้เท่าไหร่นะ โอเค เอาล่ะ wave 11 ปล่อยเลยทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้มอนแว้นเข้าไปเลย เดี๋ยวมารอดูครับทุกคนจะได้เท่าไหร่ แต่เท่าที่ผมคาดการณ์นะ ตอนนี้นะผมน่าจะได้แค่10 ดวง แต่ก็ไม่แน่ทุกคน คือถ้าเราแบบฆ่าบอสได้อาจจะแบบได้สัก10อะไรเงี้ย ก็รวมเป็น20หรือเปล่า อันนี้เดานะ <laughs> ก็ เดี๋ยวลองดูว่าผมว่าจะได้กี่ดวงนะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ ไม่มีตัวไหนเว้นๆเลยเหรอ ขอไวกว่านี้ครับ คือในระหว่างที่ผมกำลังรอมอนเข้าเนี่ย wave ก็กระเถิบขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวลองดูครับได้เท่าไหร่ ผมไม่เดาแล้ว โอเค เรียบร้อยทุกคน เฮ้ย 19 ว่ะ 3 นาทีครับ ได้ 19หรอ เฮ้ย น่าสนใจนะ แสดงว่าบอสเนี่ย อันนี้คือเรามา 14 wave ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ย ก็จะได้ประมาณ 5 ใช่ไหม แม่น่าสนใจ น่าสนใจ <laughs> ไม่แน่นะครับ มาเก็บโหมดไม่มีสิ้นสุดเนี่ยอาจจะดีกว่านะทุกคนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะได้โบนัสอะคือได้โบนัสจากการฆ่าบอสทุกๆ 10 wave อะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดูจากภาพรวมตอนนี้ก็คือได้ 5 นะสำหรับบอสตัวแรกนะครับ ได้ 5 ดวง เดี๋ยวเราไปดูกล่องกันนิดนึงทุกคนนี่ เอ้า กล่อง bug อีกแล้วอ่ะอันนี้ผมไปลองใหม่ทุกคนก็โหมดไม่มีสิ้นสุดนะครับ ผมวางเลเซอร์ข้างหลังตัวเดียวว่าจะแบบลอง AFK ดูนะ <laughs> คือถ้ามันทำแล้ว work เดี๋ยวจะมาสอนไง แต่ว่า มันได้หัวใจ 23 เองอ่ะ มันน่าจะตายบอสนะทุกคนผมว่านะ ก็เกือบ 7 นาทีนะทุกคน แต่ถ้า 7 นาทีเราได้ตังค์200 แล้วได้หัวใจทีละ 20 โดยที่เราไม่ต้องเล่นเนี่ย มันก็อาจจะดีไหมทุกคน แต่ถ้าเราไปเล่น Nightmare เนี่ย คือมันได้ 90 ก็จริงแหละ แต่แบบมันอาจจะ set bot ลำบาก มันอาจจะต้องมานั่งเล่นใช่ปะ อันนี้มันก็อาจจะแบบเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็เดี๋ยวผมลองให้เองนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูซิว่าตอนนี้คือกล่องผมมาหรือยังนะทุกคน มาแล้วครับผม เดี๋ยวนะมีคนส่งมาแค่หนึ่งเองเหรอ อ๋อมันก็มีอยู่นี่ว่าน่าจะบั๊กนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าใหม่ โอ้62คนเดี๋ยวนะทำไมเขาส่งมา50เพชรอ่ะคือคนที่ส่งมา50เพชร10เพชรบ้างอะไรเงี้ยคือเขาอาจจะมาแบบจากคลิปเก่าๆใช่ปะแล้วเขาก็ไม่ได้ดูคลิปใหม่โอ้โหตายแล้ว คือตอนนี้เอาแค่20เพชรครับคนไหนที่ส่งมาประมาณ20เพชรเนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นแบบคลิปล่าสุดของเขานะเขาน่าจะดูคลิปล่าสุดนะทุกคนดูเลย คนที่ส่งมา50อะไรเงี้ยเขาน่าจะแบบว่าไม่ให้แถมก็น่าจะดูยังแบบดูคลิปเก่าอยู่แต่ว่านี่คือมันวงล้อใหม่แล้วไง <laughs> โอ้ยก็มีคนส่งมา50เต็มเลยโอ้ตายแล้ว62คนงั้นก็ ยังไม่หมุนละกันนะทุกคนยังไม่หมุนละกันนะครับเดี๋ยว เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูเผื่อมีคนมาเพิ่มอะไรเงี้ยชื่อผมอันนี้นะทุกคน TADUM44 นะครับเอาแค่20เพชรพอเพราะว่าวงล้อนี้มีแค่3รางวัลไงเป็น toxic นะครับแต่ตัวมันโหดอยู่นะทุกคนแต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับสายฟรีสายคอมเมนต์นะฮะมีให้ก็คือพี่เลื่อยนะเป็น2รางวัลนะเดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้ไปสำหรับคนแรกที่ได้ไปนะครับผมก็คือคนคนนี้นะครับนี่เอาไปเลยครับผมสำหรับพี่เลื่อยนะครับเป็นอัปเกรด Titan Cameraman แขนเลื่อยจัดไปครับผมคนแรกยินดีด้วยครับไปสำหรับคนที่2ที่จะได้ไปก็คือคนนี้นะครับ TC/IS8 นะทุกคนจัดไปแล้วครับแขนเลื่อย อ้าวเดี๋ยวตังผมหมดเหรอหรือยังไงมันหาคนไม่เจอหรอเดี๋ยวผมก๊อปผิดหรือเปล่านะทุกคน สวยแล้วน้องคนนี้เหมือนจะอดได้นะเพราะว่าเขาเขียนชื่อไม่ครบมั้งหรืออาจจะไม่ถูกทุกคนคือผมก็ก๊อปมาหมดเลยนะผมก็เช็คดูแล้วนะทุกคน เอาเป็นว่าต้องหาคนอื่นแทนครับเดี๋ยวไปสุ่มคนอื่นแป๊บนึงเอาล่ะผมไปสุ่มมาแล้วครับและนี่ก็คือคนโชคดีคนต่อไปนี่ส่งเลยฮะสำหรับคนนั้นนะผมไม่รู้ว่ายังไงนะชื่อไม่ถูกหรือกล่องเขาเต็มอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะทุกคน <laughs> โอ้อดพลาดรางวัลเลยก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ